สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรอบปลาตะกับกันนะครับ อยู่ตรงนี้ลูกนึงนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับปลาน้ำไปยันโนนแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ในวานฝนตกแรง แรงพอสมควรครับ โอ้ย ตรงนี้ลึกแค่เอวแล้ว โอ้ย มีสั่นมีกระพืออยู่นะครับ โอ้ย โอ้ย กลับเพียบเลยครับ ประมาณสักสองสามโลได้ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันครับ สวยงามครับลูกนี้ มาครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ บรรยากาศสวยๆครับ ลมเย็นๆ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ โอ้ย น้ำ น้ำใสแล้วครับ ที่แรกน้ำดำปีเลยนะครับ น้ำคันเดือดตอนนี้ก็ไม่คันแล้ว มาดูกันครับ ลูกนี้จะมีตัวไหม นี่ครับรอบอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยเพียบเลยนะครับ แต่ปลาตายได้ไงไม่รู้ครับ น้ำ น้ำมันจะไม่ค่อยดีครับ สวยงามครับ ไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ อยู่แถบนู้นครับ ไปครับ เพิ่งจอดรถนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ฝนจะมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าครับ อุ้ย มีน้ำไหลนี่ครับ น่าดักปลาช่อนมากเลยนะครับ น้ำไหลแบบนี้ปลาช่อนเข้าแน่ นี่ครับ ผมดักอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่งดักไว้ไม่วานเลยนะครับ ย้าย ย้ายในบ่อฝั่งนู้นมาน้ำมันเน่าครับ นี่ครับ ดักอยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวหลักจะสั่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ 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 หลักสั่นนะครับ มีลุ้นครับหลักสั่น ผมปักไว้แบบนี้เพราะกันรอบเคลื่อนอะไรด้วยครับ โอ้ยโอ้ย สั่น สั่นเยอะเลยนะครับ โอ้โห สั่นโคตรแรง ปลาสามตัว แต่ไอ้ตัวใหญ่นะครับ โอ้คิดว่าจะเยอะ สามตัว ทำต้นไม้ตกใจหมดเลย เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปครับ แถว บ้านล้างตรงโรงเรียนเก่านู่นนะครับ ไปครับ มาครับเดี๋ยวไปดู ลูก ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ น่าจะลูกที่สามนะครับ ดักอยู่ตรงนี้นะครับอู้น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับ หลบอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ย น้ำไม่ดีอีกแล้ว ปลาบูตวง ปลานี่สองตัว พอได้ทอดลูกนี้ ไปดูลูกนู้นครับลูกข้างบ้านไปครับ มาครับ ไปดูตรงนี้ ลูกสุดท้ายนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ นั่นนะครับที่แรกผมดักอยู่ตรงนู้นผมย้ายมาดักนี่แล้ว ย้ายมาไม่วานครับ มาดูกันครับ โอ้แรงเงียบๆครับ โอ้พอมีครับ โอ้ปลานิลตวง ถ้าเกิดไม่ตายผมก็จะปล่อยครับปลานิลตัวเล็ก พอได้ทอดอยู่ครับ ขอบคุณครับที่รับชม